มา นี่ล่ะ เขาผลิต แสนแสนกว่าเหรียญหนึ่งเหรียญละสองร้อยบาทเนี่ย สลิดเอ้ยสลิดพันผลิตผลิตผลิตเว้าผิดพี่น้อง คันผู้ใดไปทันก็ทันส่วนมากมีแต่คนรวยๆไปนี่ข้อยได้มา มีแต่คนรวยๆล่ะได้ เขาเขาเอาไปหลายอีหลีอันนี้เขาเขา นี่ข้อยได้มา เหรียญอันนี้ละ อันขัดเงานี่ล่ะเหรียญนั่นโลหะขัดเงานี่ข้อยได้มา โลหะขัดเงาข้อยได้มา อันนี้เขาให้อันนี้มาพร้อมให้ใบกำกับอัน ที่ว่าเขียนจักบาท ชนิดยี่สิบบาทข้อยได้มาสองอันเพราะว่าข้อยบ่มีเงิน ข้อยมีเงินส่ำนี้หนึ่งข้อยก็เลยไปจองมาได้ส่ำนี้ ข้อยได้มาอั่นเหรียญละห้าสิบบาท กับเหรียญละยี่สิบบาทกับเหรียญละอันนั้นข้อยได้มาโอ้ยยุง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  ยุงยุงกัดข้อย เอาแท้ว่า นี่ข้อยไป ได้มา นี่เหรียญห้าสิบบาทมาสองเหรียญนี่ ห้าสิบบาทมาสองเหรียญ เขาเจ้าผลิตบ่หลายเดะเขาเจ้าผลิตแค่สามล้านหนึ่งแต่ว่าอันอันละยี่สิบบาทอัน อันขัดเงาโลหะขัดเงานี่เขาเขาแค่แสน แสนหรือว่าล้าน หน่วย หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเออแสน โอ้ย ท่องว่าถึงห้าถึงสิบพี่น้องเอ้ยหลาย แล้วก็ไปอั่น ข้อยก็ฟังข่าวอยู่ว่า บ่เซาจักเที่ยดอกเขาเจ้าว่าวันที่เท่านั้นที่นี้ สิไป จองไปแจกแล้วก็ไปนำเขา ข้อยมาหาเงินเงินเหลือจากซุมมันใดข้อยบ่เอาอั่น อั่นบ่เอารีวิวนั่นน่ะ ข้อยเก็บได้ทั้ง ร้อย บาทเลยข้อยเลยเอาไปเฮ็ดอันนี้ล่ะเอาไปซื้อเหรียญนี่ล่ะ ซุมใดข้อยบ่ได้รีวิว มันเป็นเหรียญเหรียญบาทเหรียญซุม ซุมข้อยบ่ รีวิวนั่นล่ะบ่หยังดอก ยุงเยอะยุงเยอะโอ้ยยุงกัดข่อยนายยุงอิหยังมาหลายแฮงหลายโอ้ยยุงกัดยุงกัดพี่น้องแมวก็ยุงกัดกัดเนี่ยเก็บอันนี่แหละเหรียญข่อยเก็บเท่านั้นเท่านี้มันก็ได้หลายจั่งซี้แหล้วบ่แม่นนั่นนั่นเดะเพราะว่าเราเก็บมาเทื่อละเราเก็บมาหลายปีมันบ่น้อยปีเนาะข้อยเก็บหลายปีบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่าเหรียญโอ๊ยข้อยเก็บมาแต่โดนโดนข้อยมันบ่หัวแต่เก็บเดะข้อยเก็บแต่โดนโดนพู้นตั้งแต่ข้อยบ่ทันได้กันกับผัวเที่ยข้อยก็เก็บข้อยย้านเขาเห็นของข้อยหลายข้อยเอาเสี่ยงคุหม้องโลดตอนนั้นไฟไหม้บ้านเจ้านายแฮ่งไหม้ของข้อยไปหลายไหม้ของข้อยไปเบิดฮอดแบงก์ฮอดเบิ้งไหม้ไปเบิดฮอดพระฮอดเจ้าไหม้ไปเบิดพระของข้อยมีตั้งแต่องค์ดีดีข้อยไปบูชาแต่ว่าข้อยก็บูชาบ่แพงดอกสูงสุดก็บ่เกินสองพันอันใดที่ข้อยชอบคักคักข้อยก็บูชาจั่งซั้นล่ะข้อยบ่เล่นพระซุมสี่ซุมห้าเดะข้อยเล่นเฉพาะที่เจ้าของชอบที่ข้อยรีวิวไปหมู่เจ้าเบิ่งจั่งซั้นล่ะข้อยสิเล่นจั่งซั้นล่ะพระอันอันใดเกินราคาข้อยก็บ่เล่นข้อยบ่เล่นแบบทั่วไปเดะพระข้อยเล่นแต่เป็นบางพระข้อยสิเล่นเป็นบางพระบางพระข้อยก็บ่เล่นเลยอันนี้ก็สิขออนุญาตลงไลฟ์กันเด้อพี่น้องเอ้ยเอาอ้าวลืม